ก็มาดีเนาะ
เกี่ยวเกี่ยวทุกคน
ลาบเป็ดสูตรโบราณ
เออถึงโบราณ
สูตรสามโลกนี่
น้ำตกเป็ดบ่พ่อใหญ่บัดนี้
เออ
สูตรนี่คั่นบ่ครับนี่
ขันอยู่
คั่นแต่ไข่กันแต่ว่าใส่น้ำอุ่น
ใส่มือจะหน่อย
ใส่น้ำอุ่นจักหน่อยครับ
เดี๋ยวเจ็บ
อันนี้เจียซุ่มเอาเอาไปปล่อยมาเรียบร้อยเด้
อืม
อืม
นี่มันปรุงได้สิหน่อยนี่ใส่แต่เกลือ
บอลเคยหนูมาใส่คือ
นี่
ว่าซุ่มนี่อะไร
แซ่บแซ่บ
คั่นเลือดครับคั่นเลือดครับ
บ่แซ่บฮะ อืม
คั่นเลือดแบบใส่น้ำอุ่นคลุกคลิก
แต่ไปหาหมอ
เดี๋ยวจังหน่อยเอาบ่แซ่บเดี๋ยวเจ้าไปหาหมอ
อืม
ไม่เรียกได้เนาะ
อืม
หมอเสียบไปหาหมอว่าซั่นครับพ่อใหญ่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอารอชมครับ
แล้วมาที่
ตาย
อืมสุกแล้วตักขึ้นมา
ให้ก่อน เอาไว้ให้มันเย็นๆมันตำบานนี่เว้ย
อืม
โดนตำเนี่ย
สูตรตำนี่
อืม เนี่ยสูตรผู้เฒ่าโบราณ
รอชมครับ ลงไปครับผงนัว
ครับผม.